สรุปให้หนึ่งรอบว่า เก้า รุ่น Luxu นี้มีอะไรบ้างนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าลูกค้าจะได้ดูสรุปทีเดียวว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มตาม อ่า ไล่จาก Light Carry เอ้ยไม่ใช่เริ่มจากคลาสสิกเก้ารุ่นที่แรกรุ่นแรกนะคะ Classic Number เก้า นะคะ ราคาเต็ม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็รุ่นที่ สอง นะคะคลาสสิกสิบสี่ นะคะ ใบนี้ที่เป็นเป้นะคะ ราคาเต็ม สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็คลาสสิกสิบห้า นะคะ สวยเป๊ะอยู่ทรงของเรานะคะ มีสาย cross body ให้ด้วยนะ รุ่นนี้ราคาเต็ม สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็รุ่นถัดมานะคะคลาสสิกยี่สิบ Phone Pouch ของเราที่เป็น mini wallet ด้วยนะคะ ราคาเต็ม สองพันสามร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ Classic Wallet Number One นะคะ ราคาเต็ม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นนี้ลดเยอะมาก และรุ่นถัดมาลดเยอะที่สุดในโลกนะคะ Light Carry Number ไฟว์ นะคะ Clutch Mini Clutch ของเรานะคะ ราคาเต็ม สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ลดไปเกือบ หนึ่งพัน บาทนะคะ ลดไป สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วก็ถัดมา Light Carry Number เซเว่น เป้ไซส์ใหญ่ของเรานะคะ ราคาเต็ม สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ Classic เอ่อยี่สิบสี่ นะคะ ใบนี้ราคาเต็ม สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า และใบสุดท้ายนะคะ Light Carry ยี่สิบเอ็ด ที่นิ้งรีวิวล่าสุดราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ อืม ประมาณนี้นะคะ